กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Commando Assault อ่านถูกว่าไม่รู้นะ มันเป็นเกมบนเว็บ ถ้าใครเคยเล่น วาย แปด ก็จะเคยเล่น
捨てて手に入れる誰かの愛は見せかけだけの愛だ。今君にもう一回ね、まただよ。僕は誰かに愛されたくて。
ไปเริ่ม part แรกกันเลย คือมันจะให้เล่นสองฝั่ง แล้วให้เราไปตี มันจะสั่งทหารข้างล่างได้นะ คือเราต้องตีป้อมก่อนแล้วเข้าไปตีฐานมัน ถ้าถามว่าหนุกก็ได้อยู่สำหรับใครชอบแนวนี้ ย่อ มีปืนมากมายให้เลือกประมาณห้าหกกระบอกเอง <laughs> คือมันเป็นเกมก็ใช้เวลาอยู่ ถ้าถามว่ามันไหมก็มันนะ ฝั่งเราไม่มาช่วยเลยดูดิ นี่แค่ป้อมเดียวเนี่ย คือเราต้องเก็บคะแนนหรือเงิน เอาไปซื้อทหารข้างล่าง แล้วในแผนที่มันจะมีบอสอยู่นะตัวบี อย่างดีที่มันทำให้เกมนี้เราถึง ไม่ถึง ตีไม่ถึงเยอะ เอาดิไอเราจอดเร็วมากนะครับ เออลืมสั่งอาหาร โอ้โห ปืนหากินเลยเนี่ยปืนนี้โอ้ damage มันโคตรแรง เรียบร้อย มันมีปืนอื่นด้วยแต่ไม่ค่อยน่าเล่น มันอยู่ไกลบอสเกินไป จะเรียกบอสไม่ได้ดิต้องเรียกฐาน ฝั่งเรามาแล้ว เอ้ย เฮ้ย ป้อมยังไม่เคลียร์เลยเฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อย ยำบ้านมันได้แล้ว ปืนแม่งโคตรแรงนะครับ มันยิงเราก็โคตรแรงเหมือนกัน ดูดิมันยิงทหารเราแป๊บเดียวพังนะ แล้วมันก็มายิงเราต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อี ยืนยื้อนานๆไม่ไหว damage มันแรงเกิน ถอยไปเติมเลือดที่บ้านกัน เย้ วิ่งไกลใช่ไหมเลย บอสมาอีกแล้ว ลูกซองยังไม่ได้เล่นเลย วิ่งไปตั้งไกลมันให้อาหารดูดูมันทำ แม้ถ้ามันรีบหน่อยนะไม่ต้องวิ่งกลับฐานแล้ว โอ้โอ้ damage มันค่อนข้างแรงอะไรทางบ้านมัน เอ้ย อาร์ พี จี แบบใหม่ มีแหละที่ต้องการ รอทหารกัน นี่ต้องเป็นแลมโบ้ต้องกระบอกนี้อยู่ มันหันมายิงเราอันนี้ยับจริง สู้ไม่ได้ยืนวัดเราซวยเลย มาแล้วยานเกาะ ต้องให้ยานเกาะมันบล็อก โอ้โอ้โอ้สิ เหลือหกร้อยห้าร้อยสี่ร้อย ชนะแล้วชนะแล้วอีกนิดเดียว บอสแม่งเกิดอีก เรียบร้อยครับ Mission Complete เอาละครับ part แรกเราก็จบเป็นที่เรียบร้อย ตัดแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปทำใน part สอง สำหรับ part นี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ